ข้อ 5 โจทย์มีอยู่ว่ากำหนดให้เซตามีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 และแทนเซตาเท่ากับ1ส่วน3จงหาค่าของ2 cos เซตาบวก cos เซตา จากข้อนี้นะคะ ก็ใช้หลักการทำเหมือนกับข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือเราทราบมุมใช่ไหมว่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 เพราะฉะนั้นทุกค่ามีค่าเป็นบวก เราก็เขียนไว้ก่อนเลยว่าค่าที่เขาให้เราหาเนี่ย2 cos เซตาบวก cos เซตาเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นบวกแน่นอน เพราะ cos เซตาเป็นบวก cos เซตาก็เป็นบวกเช่นกันนะคะ และเขากำหนดมาให้ว่าแทนเซตา มีค่าเท่ากับ1ส่วน3เราก็วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไว้นะคะ และเราต้องทราบว่าแทนเซตา เท่ากับ ข้าม ส่วนชิด ที่ผ่านมาเราทราบว่าไซน์เซตาเท่ากับข้ามส่วนฉาก คอสเซตาคือชิดส่วนฉาก เพราะฉะนั้นและแทนเซตาก็จึงเป็นข้ามส่วนชิด เราจะท่องว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะคะ ข้ามฉากคือไซน์ชิดฉากคือคอส ข้ามชิดคือแทน ท่องว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะคะ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะคะ แทนคือข้ามส่วนชิด ข้ามคือข้ามมุมเซตาคือ 1 ชิดคือชิดมุมเซตาคือ 3 จากโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะ อันนี้เท่ากับ1ส่วน3ต่อมาใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหาด้านที่เหลือซึ่งกำหนดให้เป็น x เพราะฉะนั้นจะได้ว่า1กำลัง2บวก3กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่บอกว่า ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันเนี่ยจะได้เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะคะจะได้ x กำลังสองเป็น1บวก9ก็ได้เป็น10 x จึงได้เป็นรูท10และลบรูท10ไม่มีค่าเป็นลบเพราะด้านสามเหลี่ยมมุมฉากต้องเป็นบวกนะคะ x จึงเป็นรูท10เขาให้หาค่า2 cos เซตาบวก cos เซตา ก็จะได้ว่าx เราได้คือรูท10ใช่ไหมคะ2 cos เซตาบวก cos เซตา2 cos เซตาคือ2คูณ cos คือชิดส่วนฉาก คอตคือเศษ1ส่วนแทนเซตา แทนเซตาคือข้ามส่วนชิดเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วนแทนเซตาคือส่วนกลับของแทนเซตาเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นชิด ส่วนข้ามนะคะก็จะได้เป็น2คูณชิดคือ3ส่วนฉากคือรูท10บวกกับชิดคือ3ส่วนข้ามคือ1นะคะทำไปบ่อยๆก็จะชินแล้วก็ไม่ต้องเขียนคำว่าชิดฉากชิดข้ามอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะได้เป็น6ส่วนรูท10บวก3นะคะจัดรูปก็จะได้เป็นประมาณว่า3รูท10บวก6ส่วนรูท10เอารูท10คูณทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะเราจะจัดรูปให้สวยงามก็จะได้ว่า รูท10คูณ3รูท10บวก6ส่วนกับรูท10นะคะก็จะได้ค่าเป็นรูท10คูณรูท10เป็น10คูณอีก3ก็เป็น30บวก อันนี้คูณทั้งบนและล่างนะคะ บวกอีก บวกรูท10คูณเข้าไปเป็น6รูท10หารด้วย รูท10คูณรูท10เป็น10นะคะ เอา2ไปตัดก็จะได้เป็น15บวก3รูท10ส่วน5นะคะนี่ก็จะเป็นคำตอบที่ สมบูรณ์ นะคะ สรุปจากข้อที่5นี้ ก็ใช้หลักเดิมนะคะก็คือวาดรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสรู้ว่าแทนเซตาคือข้ามชิด แล้วก็ท่องว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามฉากคือไซน์เซตาชิดฉากคือคอสเซตาและข้ามชิดคือแทนเซตารู้หลักสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะคะว่าด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันมีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง แล้วก็ รู้ว่าคอสเซตาคือ1ส่วนแทนเซตานะคะแล้วก็รู้เรื่องการ รู้แล้วก็พลิกเรื่องการจัดรูปนิดหน่อยนะคะจัดรูปให้สวยงาม แล้วก็ดูมุมนะคะว่าเป็นบวกหรือลบหรืออะไรยังไงนะคะแต่ในข้อนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง0ถึงพายส่วน2เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นบวกนะคะ